สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชม story สนุกสนุกที่ Familiar City เนาะก็เป็น story ของ MKK Monkey King กับ เจ็ด Year นะผม เจ็ด Year นั่นเองก็นำโดยบอสหวังส่วน MKK ก็ Chopper นั่นเองเนาะก็จริงๆเนี่ยเป็น สองแก๊งที่ค่อนข้างที่จะมีประเด็นกันบ่อยเหมือนกันระหว่าง MKK กับอ่าเจ็ด Year นะครับผมแล้วก็ story เนี่ยมันเกิดมาจากที่เรื่องของการมีปากเสียงกันนะครับผมแล้วมันเป็นแผลที่ติดอยู่ระหว่างแก๊งสองแก๊งนี้ก็เลยเปิด story ซึ่ง story นี้เขาเล่นกันที่ ยี่สิบ บาทประกันแล้วก็เงินที่ สอง เอ็ม หรือ สี่ เอ็ม ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็เป็น story ที่นัด fight กันซะส่วนใหญ่นะผมเพราะว่าต้องการที่จะจบเร็วอ่ะไม่อยากยืดเยื้อก็เหมือนกับวัดวัด fight กันไปเลยอ่ะก็คือหลักๆก็คือเป็น fight ที่นัดกันนะผมเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าว่าเป็นฝั่งไหนที่ทำได้ดีกว่านะผมโอเคครับไปชมคลิปกันเลย
เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บไปตรงนี้ก่อนก็ได้ขับวนๆแล้วก็แล้วเวลาไปรอ take สองก็ไปรอตรงนั้นก็ได้
เอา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 
ไฟไฟประมาณสามนาที
เอาแกนเอาแกนมีห่อเปมีอะไรปะ
ใครไม่ไม่ไม่ใครที่มีความสมบัติห่อเปกูมา
ขอหน่อยขอหน่อยน็อต
ชุบก็ดีนะเธอ
ชุบดีกว่าไหมพี่
สี่แปดเจ็ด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 
เออจะได้ชุบแบบไม่ต้องกังวลด้วย
พี่นายได้แล้วได้แล้วเอาให้แกนเลย
เปิดตะโกนนะ
ใครไม่มีห่อศพมาเอาห่อเปกูนะ
แกนเอาห่อเปมา
เล่นเลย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 
เอาเลยให้มีห่อเปเอาให้แกนหน่อยแกนแกนอยู่ไหน
นี่นี่นี่
มานี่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 
รออะไรอะพี่อินโว้ย
แปดหนึ่งค่ะ
อย่ามืออย่ามือกันเด้อวัยรุ่นใครยืนมือหรือเปล่า
พี่ตามมาหน่อยพี่รีบๆหน่อย
อย่าอย่าไปลึกอย่าไปลึกรอเพื่อนหน่อยวิ่งรอเพื่อนหน่อยเพื่อนมาเร็วมาเร็วข้างหลังมาเร็วข้างหลังมาเร็ว
ให้มืออ่ะ
กันด้วยกันด้วยกันด้วย
ไหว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 
เจียเข้าไปลึกเลย
เลือดจะตายเยอะมาก เฮ้ยโทษดี
ไปชุบนะชุบนะ
แฟงตายไหม
เพื่อนด้วยชุบเพื่อน
แฟงนะชุบแฟงนะชุบแฟงชุบแฟง
ไม่ได้ตาย
ชุบแฟง
ชุบเพื่อน
ยุบอยู่ยุบอยู่ยุบอยู่ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยกระสุนอยู่ฮัลโหลคิตตี้กันเพื่อนหน่อยคิตตี้มันจะซ้ำ
ชุบแล้วชุบแล้ว
พี่แกนพี่แกน
พี่นะชุบพี่
อยู่ชุบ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 อยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยไปชุบท้องกูชุบท้องกู
ชุบชุบพี่ตายชุบพี่ตาย
นาย
ไอ้ร่องหลังพี่
พี่ด้วย
ชุบแฟงต่อชุบแฟงต่อ
ชุบเพื่อนด้วยนะ
เลยมึงสนับเอ๋ยเป็นยาน
ชุบแฟงต่อชุบแฟงต่อ
เฮ้ยพี่พี่อาบา
คือแล้ว
พี่อาบา
คือแล้ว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 ห่อดิคือแล้วห่อดิคือแล้ว
พี่อาบาอย่าพี่อาบา
สวยสวยตายร้อย
สวยพี่
ผมแบลรถนะพี่เจผมแบลรถนะ
ผมช่วยชิโนเอง
เฮียคิวไปไหนใครไม่มีห่อ
รถ
แต่กูไม่มีรถ
เจอได้ปะรถบั๊กอ่ะขอไป
พี่ถูกเจ๊เหรอพี่ประกาศแล้วพี่
ไปกลับบ้านไออยู่อันนี้มันต่อเนื่องไอ้พัดคนละอย่างกัน
มึงโดนตลอไล่ไงบ้านกลับบ้านพี่กลับบ้าน
ไปบ้านเหรอ
ถ้าจะวิ่งเข้าไปแล้ว
สี่พี่อาร์ตแตก
มันมาเล่นตรงรถเราคือมันแดกยากันตันปุ๊บเนี่ยมันต้องยกแดกอยู่แล้วมึงงงปะอ่ะพอมันยกแดกยากันตันเนี่ยเรามาเล่นตรงรถเรางงไหมไม่งงใช่ไหมคือถ้ามันแดกยากันตันแล้วแดกเราเราเราแดกยากันตันฮัลโหลพวกมึงได้ยินปะ
ได้ยินพี่ชาย
ถ้ามันแดกยากันตันน่ะคือเราจะทำท่าหลอกล่อคือวิ่งเข้าไปแล้วมันจะแดกยากันตันกันทั้งทีมเลยเว้ยจากนั้นเราวิ่งกลับมาที่รถแล้วมันจะร้อนรุ่มกุ้มใจเว้ยมันแดกไปแล้วมันต้องเล่นมันต้องมาเล่นที่นี่เว้ย
เดือนไหนเย็น
ได้เลยพี่ชาย
อ่าเข้าใจใช่ไหมแผนล็อก
เข้าใจ
ใจพี่ชาย
แล้วหลังจากนั้นเวลามันตายเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไกล
นี่กีฬา
ได้
แต่เราแต่เราแต่เราต้องวิ่งเข้าไปพร้อมกันนะเราต้องวิ่งออกมาพร้อมกันนะ
ว่า
เออต้องต้องต้องไม่ต้องไม่มีใครไปไฟนะ ไม่งั้นไม่งั้นฟรี
โดนยิงเหรอพี่
เรื่องอะไรพี่เรื่องอะไร
โดนยิงก็แดกยากันตันไง
ผมมีเวลาเด้อเดี๋ยวผมชุบนะ
มึงก็ประเมินสถานการณ์เองเลยน้องว่ามันสมควรแดกตอนไหนอ่ะแต่กูเชื่อเลยว่าพวกมันแดกแน่นอนถ้าเราวิ่งเข้าไปทำท่าวิ่งเข้าไป
เต็มบ่อยที่หายแล้วคนทำไมเหรอเต็มละ
มีใครหลังรถว่างไหมเอากล่องซ่อมใส่หลังรถหน่อย
มากูกูกูมานี่มามา
เลขอะไรพี่โบ๊ท
เฮ้ยใครมีกล่องซ่อมแบ่งบ้างอ่ะ
มาให้นายก็ได้ให้นายก็ได้
มัน
มาแล้วมันมาแล้วมามาแล้วมาแล้ว
แดกเลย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 
แล้ว
ไป
เพื่อนด้วยนะ
เข้าไปดิเจ็ดเยียชุบเพื่อนเจ็ดเยียชุบเพื่อนชุบเพื่อนเลยเว้ยเจ็ดเยียเจ็ดเยียชุบเพื่อนหน่อย
กูชุบเพื่อนอยู่
หวังอยู่
ไป ไป ไป
ไม่ตาย
ฮัลโหลปิดตัวชุบตัวหนึ่งได้ไหมตรงเนี้ยฮัลโหล ฮัลโหลไอ้เหี้ยเขาชุบเยอะเขาชุบเยอะ
ชุบเพื่อให้หมดดิ
แล้วชุบแล้วจะลุกชุบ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 
ไอ้บาชุบชิโน่นะบาชุบชิโน่อยู่นะ
แกต้องเล่นแกไม่เล่นแกต้องเล่นแกต้องเล่นตัดต้องเล่น
เขาชุบอะตัวนั้นอะตัวนั้นอะ
แกไม่ตัดตัดเพื่อนตัดเพื่อน
เลยน้องโอ้ชุบ
กลับไปข้างหลังหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
ชิโน่เกิดปะชิโน่เกิดยังชิโน่เกิดยัง
ตัวชุบด้วยนะ
พี่ชุบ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 ด้วย
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
กลับไปเล่นข้างหลังกลับไปเล่นข้างหลังหน่อยพี่หวังกลับไปเล่นข้างหลังหน่อยบอกเพื่อนนี้
ข้างหลังเพื่อนตายเยอะ
บ้านเราเยอะบ้านเราอะ
ชุบเพื่อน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 
กลับไปเล่นฝั่งนู้นกลับไปเล่นฝั่งนู้นชอบตาย ชุบเพื่อน
เด้งหน่อยเด้งหน่อยพี่เด้งหน่อยเด้งหน่อย
อย่าน้องชาย
ผมชุบผมชุบเพื่อนดีไฟหน่อยเอ็มเคชุบเพื่อนหน่อยเอ็มเคชุบเพื่อนหน่อยพี่ไหวไหวไหวมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนดีกล่องชุบกูจะหมด
ชุบหน่อยชุบหน่อยผมชุบพี่เอ็กชุบเอ็กชุบเอ็ก
แข่งกันพี่แข่งนะพี่แข่งนะ
เขาเริ่มหมดแล้วนะยัง
แข่งนะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
มาเอาชุบไม่ติดหรอ
พี่ชุบต่อนะพี่เอ้ยไม่พี่ชุบต่อพี่ชุบต่อแล้วพี่ชุบต่อรอต่อแล้ว
ชุบนะชุบนะ
เกิดแล้วเกิดเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
กันให้หน่อยกันให้หน่อยกันให้หน่อย มันไม่ไหวมันไม่ไหวช่วงนี้ เอฟ เค เค โคตรเยอะ
สนามโคตรแรง
ช่วยอยู่พี่ช็อปเอาเลย ไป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 
เอ้ยใครชุบชุบเพื่อนหน่อยชุบที่ชุบหมดแล้วอ่ะ ชุบเพื่อนหน่อยชุบชุบหน่อยอย่า ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยที่ชุบหมดแล้ว
แล้วห่อไปก่อน
เซเว่นยากาจริงจากใจเลย
ระวังระวัง
พี่โบสวย
ชุบซ้อนหน่อยชุบซ้อนหน่อย
ชุบชุบเพื่อนหน่อยที่ชุบหมดแล้วอ่ะชุบ
ไอ้เหี้ยกากจริงกากจริงไอ้เหี้ยวอมียังโง่
ใจเล่นหน่อยชุบเพื่อน
ไอ้เหี้ยวอมีโคตรโง่เลยไอ้สัตว์
เรารีบปิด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 
ชุบด้วยชุบด้วย
ไอ้เหี้ยกากจัดกากจัดไอ้เหี้ยกากจัดไอ้เหี้ยหัวหมีกากจัดชุบเพื่อน กูเห็นกูเห็นเลยกูเห็นเลยกูเห็นเลยอย่างโง่ไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
ชุบแล้วชุบเจละ
มโนชนะอีกแล้วนะมึงอ่ะไอ้เชี่ยโง่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไอชิโน่
ดึงดึงดึง
เร็วเร็วเร็วดึงดึงดึง
ไอ้มีฮาคิมีฮาคิใจเย็น
เล่นไปเล่นไป
ซ้อซ้อทีละคนนะทีละคนนะ
สวย
ซ้อซ้อตื่น
ชุบชิโน่ชุบชิโน่ รีบรีบห่อก่อนไหม
เจ็ดเยียฟื้นคนนึงเจ็ดเยีย
เอ็มเคตึงจัด
คุยกันเลยใครจะ
เพื่อนชุบอยู่เพื่อนชุบอยู่
บนบนบนเข้า
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ครับ
ออกออก
รถมาเพื่อน
ไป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 ห่อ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 
คนนึง
ไอพี่ขอเล่นพี่ขอเล่นพี่เล่นเองพี่เล่นเอง
พี่โอเค
ไปห่อไปห่อเลยทุกคนไปห่อเลย
ชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เดี๋ยวห่อเดี๋ยวห่อ
พี่น้องชุบให้ชุบให้ชุบให้
ห่อมาห่อมา
เอาอุ้มไม่ได้อ่ะ
โอเค
อ่ะโอเคทุกคนเตรียมตัวนะเตรียมตัวซ่อมรถซ่อมอะไรให้เรียบร้อย
โอ้ตีดูด้วยอีโมเลยครับ
ดูกันอยู่
โทษทีครับ
ชุบเพื่อนตรงกลางด้วย
มึงไหวไหมเนี่ย
อู้กี่ครั้งก็กลับชุบสุพับนะชุบสุพับนะ
ชุบชุบชุบ
โหลกันหน่อย
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งเด้ง
ชุบคิตตี้ชุบคิตตี้นะชุบคิตตี้
กันหน่อยนะกันหน่อยนะ
ชุบคิตตี้นะเว้ย
เราล้มเยอะนะ
ได้ชุบเล่นนะ
เฮ้ยต้องชุบต้องชุบต้องชุบไอหัวม่วงชุบ
คิตตี้อยู่ชุบคิตตี้อยู่
เกือบโอ้โหเฮ้ยเอ้ยโดนขี้
ชุบชุบชุบคิวคิว
ชุบนิกาอยู่ชุบนิกาอยู่ชุบนิกาอยู่
กันหน่อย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 
แต่กันหน่อยซ้อหน่อย
โอ้โหเฮ้ยแพ้ว่ะ
ชุบชุบมูมินชุบมูมินชุบมูมิน
พี่มีตัวชุบ
ชุบยังพี่
พี่มีตัวชุบพี่ชุบเอ็ก
เอาชุบคนนี้นะพี่ใครอ่ะผมชุบนะ
ชุบดิชุบดิ
อยู่
ชุบหมี
นี่ใครชุบยัง
ไปไปชุบแล้วชุบแล้วเนี่ยชุบพี่เล็กหน่อย
ใครใครยังไม่ได้ใครยัง
ชุบให้ชุบให้ชุบให้
ใครยังไม่ได้โดนชุบเด้งใครยังไม่ได้โดนชุบเด้ง
ชุบพี่แฟงยังชุบพี่แฟงยัง
ก็คืออ่อนไอ้เหี้ยสามไฟพวกมึงยังแพ้
ชุบพี่ดอกบาชุบพี่ดอกบากันหน่อย
ทำตัวโง่โง่ทำตัวโง่โง่
เจ็ดเดียวไม่ไหวเพลงไม่ไงสามไฟติดคิดไงวะ
ชุบดัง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 
ไอ้เหี้ยหวังก็
ห่อ
ฝันร้ายดิ
ห่อห่อน้องอย่าบัฟอย่าบัฟห่อ
ห่อดิห่อดิ
ห่อเลยห่อเลย
ไอคิวห่อดิคิว
ห่อแล้วไปเลยห่อแล้วไปเลยไม่ต้องสนใจห่อ
ไปเลย
มานานแล้วรอเพื่อนอยู่รอเพื่อนอยู่
อ่าก็จากที่ได้ชมคลิปนะก็ตามคาดจริงๆ เพราะว่า MKK ทำได้ดีกว่าครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วผมมองมองว่า MKK นะถ้าพูดถึง fight เนี่ยผมมองว่า MKK fight แข็งมากใน fam นะผมมองว่าเรื่อง team fight เนี่ยผมมองว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย ถามว่า JK อันดับหนึ่ง ASAP อันดับหนึ่งไหมผมมองว่า MKK ถ้าเรื่องของการ fight นะ fight กันเลยเนี่ย MKK ทำได้ดีกว่า JK อยู่แต่ก็ไม่ได้มากแต่ก็เหลื่อมๆทั้ง JK และ ASAP นะผมมองว่าเรื่อง fight เนี่ยแต่เรื่องการเล่น story เนี่ยองค์ประกอบมันค่อนข้างที่จะหลายอย่าง ถ้าพูดถึงเรื่องการนัด team fight อ่ะคุณอาจจะนะแต่ว่าในการเล่นดักตัวหลุดดักอะไรเงี้ยนะผมมันมันองค์ประกอบมันเยอะในเรื่องของโลเองในเรื่องของอ่าประสบการณ์ในการเล่นในเมืองเหลี่ยมต่างๆเนี่ยตรงนั้นก็ต้องไปวัดกันอีกทีนะผมก็แต่ไงผมมองว่า MKK เนี่ยในเรื่องของ team fight เนี่ยไม่เป็นรองแก๊งไหนใน fam แน่นอนนะแล้วก็ fight เนี่ยที่เจอกับเจ็ดเยียก็ทำให้เห็นเลยว่าทั้ง สาม fight เนี่ยคือเอาชนะเจ็ดเยียได้หมดเลยนะผมก็ถือว่ามาตรฐานจริง ๆ มาตรฐานยังถือว่าอยู่ในระดับ top อยู่นะครับผมสำหรับ MKK ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่แนะนำอ่าแนะนำมาเนาะสำหรับ story นี้จริงเนี่ย story นี้ผ่านไปแล้วน่าจะประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้วนะแล้วผมก็ขอบคุณมากนะแล้วก็สำหรับ story ทั้งใน fam หรือว่าในวัดเองเนี่ยถ้ามี story ไหนก็แนะนำมาได้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปย้อนชมพร้อมกับวิเคราะห์ fight ที่เกิดขึ้นว่าเป็นไงนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปเราจะจบนะโอเคครับสวัสดีครับ